สวัสดีครับ มาทำใบชาจากใบหม่อนนะครับบังเอิญมีต้นหม่อนอยู่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวมาชมวิธีการทำกันครับ ว่าทำกันยังไง ตามไปดูครับ
วิธีการเก็บเราเลือกเก็บระหว่างใบที่ 3 ถึงใบที่ 4 ของแต่ละยอดนะครับ เอาไปเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพราะเวลาคั่วแล้วใบมันจะหดลงเยอะเลยนะครับ เมื่อได้ใบหม่อนตามปริมาตรที่เราต้องการก็นำมาล้างด้วยน้ำสะอาดครับ ล้างหลายๆรอบ เพราะเราจะต้องเอาไปดื่มกันนะครับ ยิ่งหลายรอบยิ่งดี เอาให้สะอาดครับ หลังจากนั้นเป็นขั้นตอนที่สำคัญเช่นกันครับ เพราะเวลาเราเอาไปชงชาบางที่จะมีก้านแข็งๆอยู่ เพื่อให้ชงง่ายอร่อย เราตัดก้านออกครับ ตัดออกไปเลยนะครับ ตรงไหนมันแข็งเกาออกไปเหลือไว้แต่ใบครับ ถ้าท่านใดกลัวมีดบาดมือจะเปลี่ยนมาใช้เป็นกรรไกรแทนก็ได้นะครับ สะดวกดีเหมือนกันครับ
เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะต้มน้ำนะครับผมต้มน้ำมาละนะครับ ก็จะใส่ลวกนะครับ ก็ไม่ได้เอาไปต้มนะครับ เอาน้ำร้อนมาแช่ไว้ ประมาณ 20-30 วินะครับ
ครับใส่น้ำร้อนเข้าไปแล้ว เราก็เอาภาชนะอะไรก็ได้นะครับ ทัพพีก็ได้อะไรก็ได้ ก็กดกดกดให้ใบหม่อนมันจมน้ำร้อนนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีอย่างที่กล่าวไปแล้วขั้นต้นนะครับ เสร็จแล้วก็ตักออกมาผึ่งครับ ให้มันสะเด็ดน้ำครับหมาดๆวิธีการคั่วเราใส่ใบหม่อนลงไปบนกระทะเลยนะครับ เอามือคนยี่ๆไปได้เลย เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนแบบอ่อนมากๆนะครับ เราสามารถใช้มือ เขี่ยเกลี่ย บนกระทะได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องใจเย็นมากๆเลยนะครับ ใช้เวลานานหน่อย ค่อยๆคั่วไปใจเย็นๆ ใช้ตะหลิวคั่วไปและเอามือจับสัมผัสไปครับ ถ้าใบหม่อนแห้งเราจะรู้สึกได้ครับ จะได้ยินเสียงกรอบและมือก็จะสัมผัสได้นะครับ พอกรอบประมาณนี้ เราก็จะนำไปตากแดดสัก2 ชั่วโมง หรือบางท่านมีเตาอบก็ใช้เตาอบก็ได้นะครับ แทนกันได้
ครับหลังจากที่เรา คั่วเสร็จนะครับ ได้อย่างนี้นะครับ นะฮะแห้งแล้วนะครับ แต่เสียงจะกรอบๆนะครับ แล้วก็ขยำขยำให้มันนั้นนิดนึง นะครับขยำเบาๆนะครับ ให้มันตื่นตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ถ้าเกิดบ้านใครมีโหลนะครับ ก็เอาใส่โหลได้เลยนะครับ ถ้าเกิดบ้านใคร มีโหล นะครับ ก็ นี่ครับใส่ถุงเก็บไว้นะครับ ผมมีถุงซิปอยู่นะครับ มีถุงซิปอยู่เดี๋ยวผมก็จะเก็บถุงซิป นะครับ เก็บใส่ถุงซิปไว้ แล้วก็เวลา อยากจะดื่มชาใบหม่อน ก็สามารถเอาออกมา ชงได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ซิปเก็บไว้ครับ ถ้าเกิดคิดว่า สาระอย่างนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย